เดี๋ยวจะมาสอนทำ บนห้องก่อน เข้าห้องมันนะ อย่างแรกนะครับ เนี่ยเอาปากเนี่ย มาขึ้นมา ตรงนี้หรือว่าจะเอาทำปกติก็ได้ ถ้าทำปกติเราต้อง เอาปากที่ถนัดนะ จะ เอารูเล็กๆ ให้ดูดลมเข้าไป นะครับ ใครได้ยินเสียงแบบ ใครถึงจุดนี้แล้วบอกมา ต่อมานะครับ ก็ดูดเข้าไปแรงๆเลย ประมาณนี้ครับ ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ